สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตื่นเช้ามามื้อนี้ ไข้กะส่วงเซาไข้แน่ขึ้นตามลำดับแล้วพี่น้อง แต่ว่าพอถ้าเปิดมาเห็นโพสต์นี่บอกได้เลยว่า กินข้าวบ่แซ่บ ก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย ลูกครึ่งร้อยเอ็ดอังกฤษเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ด ได้ยินข่าวว่าอยู่ทางโพนทอง อำเภอโพนทอง แล้วหลายๆคน FC แฟนคลับของสาวน้อยก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปนั้นแล้ว ที่รายการซุปเปอร์เทนออนแอร์วันที่ 27 ที่ผ่านมา ตอนนี้กระแสของน้องโซเฟียก็ดีขึ้นตามลำดับพี่น้อง มีหลายๆคนว่ากันว่ามาติดต่อน้องไปอยู่ค่ายอยู่หยังนำนี่ก็หลายคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะว่าคือกันว่าอยากให้ขึ้นกับวงสาวน้อย ถึงแม้ว่าสิบ่ได้มาตลอด แต่ว่าถ้าช่วงใดว่างจังซี่กะใกล้ๆ บ่ไกลปานใดก็มาได้จังซี่ก็ดีเด้อ ฝากบอสโจพิจารณาไว้แน่ ทางปู่สนชัยก็เว้าคือกันพี่น้อง ปู่สนชัยสมบูรณ์ หรือว่าส่ำครูบาอาจารย์ของบอสโจยมนินทร์อีกผู้หนึ่ง ได้เปรยขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว่าอยากให้บอสโจรับน้องโซเฟียมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าปู่เบิ่งแล้วว่านี่คืออีกศิลปินอีกผู้หนึ่งที่น่าส่งเสริม อยู่กับแม่ แล้วก็เอื้อยน้องนั่นละ เป็นเด็กน้อยชาวอีสานบ้านเฮา มีชื่อเสียงแน่ตอนที่ว่าไปประกวดรายการซูเปอร์เทนนั่นล่ะพี่น้อง ไปขอกีตาร์เพื่อได้มาต่อยอด แต่ว่าน้องก็มีรับการรับงานไว้ช่วงใดที่ว่าว่างหรือว่าหยุดจังซี่ก็ไปนำรถแห่แน่ ไปนำหมอลำซิ่งแน่ พ่อใหญ่เองก็ได้แอดแม่ของเพิ่น ถ้าคุณแม่ของน้องโซเฟียเห็นเด้อ ก็คือพ่อใหญ่ก็ทักไปแล้ว เทิงให้แอดมินทักไป แอดมินช่อง Mungkorn Esarn ทักไปและละ แต่ว่าคุณแม่บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้อ่าน ทักไปในเมสเซนเจอร์แล้ว แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็คือเฟซพ่อใหญ่ใดล่ะ พ่อใหญ่ผานนี่ล่ะ ก็ทักไปแล้ว แต่ว่าคุณแม่บ่ทันได้รับ อยากไปเฮ็ดข่าวน้อง อยากไปส่งเสริมน้องโซเฟีย เพราะตั้งแต่มีชื่อเสียง มีคนให้ความสนใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจยมนินทร์ได้รับเชิญน้องมาขึ้นเวทีวันที่ 4 มิถุนายน ที่บ้านหวายหลืม อำเภอเสลภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มจอบถาอคติ ซุ่มจอบถาดราม่ามาอีกแล้ว ตามความคาดหมายพี่น้องเห็นผู้ใด มีชื่อเสียงมีกระแสแน่โดยเฉพาะเกี่ยวของกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงข่อยกล้าเว้าเลย จัดดราม่าจัดทัวร์ไปลงเพิ่นคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์สื่อเก่านี่ล่ะพี่น้องเฟซอวตารเข้ามาคอมเมนต์ ใต้คลิป ของน้องโซเฟีย ซึ่งคุณแม่ของน้องคุณแม่พิชยาอุทาได้ โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยข่อยละอ่อนซ่อน ว่าแล้วนี่พี่น้องคอมเมนต์มาได้จังใด แรดเกินไป พ่อใหญ่เลื่อนไปเบิ่งหลายๆคลิปของน้องเด็กน้อย11ปี หัดร้องหัดลำน้ำเสียงน้องถือว่ามีเอกลักษณ์โดยเฉพาะลำทำนองขอนแก่นถือว่าม่วนพี่น้องเสียงดี แต่ว่าก็ยังต้องฝึกฝนอีกหลายอยู่ แล้วน้องเสียงดีได้ผู้ใดคุณแม่ก็เสียงดี แต่ว่าคุณตานี่ก็เป็นหมอลำเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากคอมเมนต์นี่ คอมเมนต์ออกมาคุณแม่ของน้องโซเฟียได้ออกมาโพสต์พี่น้องติดแฮชแท็กไว้พร้อมแฮชแท็กถ้าตั้งใจ ถ้าความตั้งใจของลูกสาวแม่ แบบนี้เรียกว่าแรด ก็คงสิแรดมาตั้งแต่แม่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าแม่ชอบเสียงเพลงชอบหมอลำแม่สอนลูกเองทุกอย่างเม่นให้เกียรติกันด้วยนะคะบ่มักกะเลื่อนผ่านแม่นอีหลีคุณแม่นี่ล่ะพ่อใหญ่พยายามบอกทุกครั้ง อันนี้เพิ่นบ่ได้สนดอกว่ามักบ่มัก แต่ว่าเพิ่นเข้ามาติดตามมาส่อง มาถ่าโจมตีตลอดสำหรับคนกลุ่มนี้มีแค่บ่จักกี่คนแต่ว่าสำหรับผู้นี้น่าสิมีหลายเฟซเห็นดูแล้ว ตั้งชื่อเฟซซะสวยหรู เฮ็ดโปรไฟล์ซะ โก้หรูเลยว่า อนุรักษ์หมอลำ แต่ว่าสิ่งที่ ออกมานี่สวนทางกันตลอด ข่อยก็เข้าไปเบิ่งแล้วน้อง บ่มีดอกคำว่าแรดถ้าความ ตั้งใจหรือว่าความกล้าแสดงออกของเด็กน้อย ถ้าเจ้าสิบอกว่าแรด นั่นก็คือสิมีแต่เจ้าผู้เดียวนั่นล่ะเพราะว่าผู้อื่นเขาก็ชื่นชมน้องเบิด แม่ยอมทุกอย่าง ทุกความบกพร่องของลูกๆแล้วก็แม่เองน้องก็แค่เด็กคนหนึ่งที่อยากเดินตามฝันอยากเป็นนักร้องเวลาขึ้นเวทีน้องจะ เต็มที่ทุกงาน อยู่บ้านก็คือเด็กน้อยธรรมดาคนหนึ่งแต่ที่ผ่านมาน้องบ่เคยห่างสายตาแม่ บ่เคยออกนอกลู่นอกทางเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าค่ะ บ่ต้องเอาความคิดต่ำๆมาโยนใส่ผู้อื่นขอบคุณค่ะสุดยอดอีหลีคุณแม่ โพสต์ได้ใจอีหลีแล้ว FC แฟนคลับหลังจากที่ คอมเมนต์นี่เนาะพี่น้องแรดเกินไปนี่ล่ะ คุณแม่ได้โพสต์ไปแล้วว่าจังใดมีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากพี่น้อง ว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเด้ออย่าไปใส่ใจพวกจิตต่ำค่ะคุณแม่ เขาบ่ได้ เขาทำบ่ได้ เขาเลยอิจฉาแม่นอีหลีพี่น้อง สงสัยพิมพ์ผิด คงสิพิมพ์ว่าเลิศเกินไปเลยตกภาษาไทย ถ้าพิมพ์ตกพิมพ์หยังจังซี่ ก็น่าสิอ่านเบิ่งอยู่เด้เจ้าของพิมพ์ไป เพราะว่าส่วนใหญ่คนเฮาคอมเมนต์อีหยังแล้วก็สิคิดนำเด้พี่น้อง มีผู้ใดมาคอมเมนต์ต่อบ่นออีหยังจังซี่แหม ถ้าคอมเมนต์บ่ถูกพิมพ์ผิดแล้วส่งออกมาก็ลบได้อยู่เด้ล่ะยกเลิกข้อความอีหยังจังซี่แล้วก็พิมพ์ใหม่ก็ขอโทษเพิ่นซะละก็แล้วคอมเมนต์ขยะขยะเหม็นๆลบทิ้งค่ะ บ่อยากให้ค่าแต่ว่าบางครั้งแม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยากให้คนเห็นแม้ว่าคนความคิดต่ำๆจังซี่ก็มีตี้ซั่นเด้ นั่นล่ะ บางเทียมันก็คือศูนย์แฮงขนาดเฮาเห็นจังซี่เฮายังเครียดเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเสาหลัก ของครอบครัวเด้คุณแม่ของน้องโซเฟีย ขายกับข้าวกับปลาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสามคน นั่นล่ะ น้องก็ถือว่าเป็นกำลังหลักอีกทางหนึ่งเด็กน้อย11 ปี ลูกเต้าผู้ที่เขามาคอมเมนต์นี่เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่ เพิ่นหาเงินให้พ่อให้แม่ ซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อนั่นซื้อนี่ได้ ถือว่าสุดยอดแล้วลูกสาวหล่าโซเฟีย สู้ต่อไป แฮงมีกระแสดราม่าแฮงดัง คือน้องอุ๋งอิง คือใหญ่อุ๋งอิงนี่ละ สู้ๆครับคุณแม่ อิจฉาฮอดเด็กน้อยเนาะเด็กเขามีความสามารถมีพรสวรรค์แทนที่สิดีใจนำชื่นชม เด็กน้อยที่กล้าแสดงออก คือคนเก่งของครอบครัวสู้ๆอีหล่าแม่ชื่นชมจ้าแม่นอีหลีพี่น้องแห่ให้กำลังใจน้องโซเฟียหลายๆพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ ที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เชื่อว่ามันสิเป็นแรงผลักดันให้ลูกให้เต้าสู้ต่อไป อยู่กับโซเชียลต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าคนประเภทนี้ ประเภทที่สังคมบ่ต้องการยังมีอีกหลาย แล้วทางปู่สนชัยบอก แล้วเด้อ เว้าไปถึงบอสโจแล้วว่าอยากให้รับน้องโซเฟีย มาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ขึ้นประจำถ้าว่างยามใดจังไปก็ได้ เพราะว่าน้องยังเรียนอยู่ จังซี่ให้จบ ก่อนแล้วจัง สิเฮ็ดจังใดก็อีกทางหนึ่งก็จังปรึกษาหารือกันเพราะว่าคู่มื้อนี้หมอลำเพิ่นก็เรียน ได้ไปกับวงก็เรียนได้คือกัน ดีบ่ดีอาจสิ เป็นอาชีพหลักของครอบครัวคือจังน้องอุ๋งอิงจังซี่คุณแม่ก็เลิกขายกับข้าวก็ไปกับวงได้ รายได้ก็สิดีขึ้นน้องอุ๋งอิงคราวเดียวก็ได้สร้างบ้านสร้างหยังแล้ว นั่นล่ะปู่สนชัยบอกว่าจังใดตีเด็กน้อยคนนี้ ถือว่า เหมาะสมที่สิเป็นศิลปินโดยแท้ เพราะว่าหนึ่ง น้ำเสียงของน้องมีเอกลักษณ์ ตรงกับความคิดพ่อใหญ่ สอง ยิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบาน น้องโซเฟียก่อนสิเว้าก่อนสิหยังกะซ่าง น้องสิยิ้มอยู่ตลอดพี่น้อง นี่ก็คือจุดเด่นของศิลปิน บางคนเสียงดี แต่ว่าหน้าบูดหน้าหยัง อารมณ์หงุดหงิด ผู้ใดไปใกล้ก็บ่ได้ พ่อใหญ่เชื่อเลยว่า แม่นสิเสียงดีปานใดก็ซ่าง FC แฟนคลับ เพิ่นกะบ่ใคร่นิยมชมชอบ ส่วนใหญ่แล้วก็สิมีตั้งแต่แม่นเจ็บท้องปานใด เห็นบ่ อุ๋งอิ๋งก็ได้ฝืนยิ้มนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องโซเฟียนี่เป็นเด็กน้อยร่าเริงแจ่มใสอยู่แล้ว น้องยังเรียนอยู่เก่งๆ หาเงินให้แม่ อีหล่าบ่ต้องไปใส่ใจ นั่นล่ะ ตอนนี้น้องก็รับงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็พยายามติดต่อแม่น้องโซเฟียอยู่ อยากไปเฮ็ดข่าวน้องแหน่ อยากไปสนับสนุนน้อง พอได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จังซั่นล่ะพี่น้อง นี่ละดราม่าก็คือดราม่า บ่มีหยังดอก ปล่อยไป สมองเนาะ เงิด บ่มักกะจอบเขา ปานแฟนตัวยงเอาโลด แม่นอีหลีพี่น้อง ตอนนี้ข่อยมีแฟนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งใหญ่ๆ ก็คือ FC แฟนคลับของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ ที่ติดตามพ่อใหญ่อยู่แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็นี่ละ หมู่นี่ล่ะ มีคือกันพี่น้อง เขาว่าให้พ่อใหญ่คือกัน แต่ว่าข่อยก็พยายามหาวิธีจัดการอยู่ พยายามหาวิธีจัดการจักเทื่ออยู่ดอก เอิ้นมากินข้าวนำก็บ่มา เขามาคอมเมนต์แล้ว จังสิข่อยตอบคอมเมนต์ไป เขามาเล่นนำจักคราวแหน่ มากินข้าวนำแหน่ ค่าน้ำมันรถบ่มีก็สิส่งดอก ก็บ่มาจักเทื่อ บ่ทักหา บ่โทรหาจักเทื่อ ให้เบอร์ไปก็งีดจีลี โอ้ย เงือดหลาย จั่งสิมีความสุขเนาะ อันเป็นคนอยู่ในเงามืดแหมพี่น้อง ลี้อยู่ในเงามืด ถ้าจอบแต่ว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ โอ้ย ที่จริงมันมีหลากหลายวิธีเด้ที่สิเฮ็ดให้คนสนใจเจ้าของ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดแนวนี้ดอก เฮ็ดดีๆ ก็มีคนสนใจ เบิ่งพ่อใหญ่ผานแหน่ ขนาดลาวเว้ากะโลกกะเลก ลาวบ่เคยให้ร้ายผู้ใด ก็มีคนมาติดตามลาวอยู่ตั้งหลวงตั้งหลายนั่นล่ะ ข้อยก็เว้าซื่อๆ ดอก บ่ได้เยินยอเจ้าของ แต่ว่าก็มี FC แฟนคลับมาให้กำลังใจพ่อใหญ่ตลอด ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ดราม่าเทื่อนี้ก็สิเป็นโตผลักดันให้น้องโซเฟียโด่งดังขึ้นไปอีก เด้อพี่น้องเด้อ ฮักลูกเต้าหลายๆ ถือว่าเป็นการสนับสนุนน้องโซเฟีย สนับสนุนน้องโซเฟียผู้เดียว ถือว่าซอยครอบครัวของน้องไปนำ วันที่ 4 อยู่บ้านหวายหลืม เสลภูมิ ไปให้กำลังใจน้องโซเฟีย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แล้วมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ